สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องอยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์เปียก เป็นไดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วครับ
อ๋อ หลังจากที่แม่ติ๋มได้ถ่าย ได้เฉลย ว่าผู้ใดได้มาลัยแสนกว่าบาทที่โอนมาหาบอสโจ เพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์นะคะ แม่ติ๋มก็ได้เฉลยแล้ว ได้บอกชื่อเสียงเรียงนามแล้วว่าเป็นของไผ เป็นของพระเอกวรชัยเฮาเนี่ยเองนะคะ แล้วก็ดีใจนำทีมงาน ดีใจหลายนำทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ ที่ได้มาลัยหลาย ผู้ได้หลายก็ได้หลาย ผู้ได้ปานกลางก็ได้คือกันพี่น้อง นั่นก็คือได้เป็นน้ำใจ เป็นสินน้ำใจ เป็นกำลังใจ ที่สิเฮ็ดให้ลูกๆทีมงาน หรือว่าพี่ๆน้องๆทีมงานได้ต่อสู้ เพื่อที่มีกำลังใจ ที่สิเฮ็ดสร้างนั่นสร้างนี่ ทุกคนย่อมมีเป้าหมายนะคะ เหมือนแม่ติ๋ม แม่ติ๋มก็มีเป้าหมายคือกัน เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พ่อแม่พี่น้องได้มอบให้ ผู้ลางคนก็ได้ส่งบ้านส่งพ่อส่งแม่ ผู้ลางคนก็ได้เฮ็ดเฮือน ได้ซื้อรถซื้อลา ซื้อบ้าน เหมือนพระเอกวัดศิวดล เหมือนหลายๆคนที่อยู่ชายคาสาวน้อย ที่ได้ดิบได้ดีนะเนาะพี่น้องเนาะ จากที่ไม่มีอะไรเลย ผู้ลางคนก็มาบ่มีหยังเลยพี่น้อง บ่มีหยังเลย แล้วก็มาสร้างมาแปลง มาหาอยู่หากิน มาหาเอาทางหน้า ซึ่งพ่อแม่พี่น้องเห็นผลงาน FC เพิ่นเบิ่ง เพิ่นมีหูมีตา ฟ้ามีตา เทวดาสงสาร เหมือนพระเอกวรชัยลาวเฮ็ดดีเนาะ หลายๆคนที่อยู่ทีมงานสาวน้อย ที่ได้ดี ที่ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงยาย โอ้ย แม่ติ๋มดีใจน้ำตาสิไหลพี่น้อง น้ำตาสิไหล เห็นแล้ว อ้าว ตอนนี้ก็อยู่หน้าเวที หน้าเวทีที่อลังการ คืนนี้กำลังสิถูกม้างลง เพื่อที่ว่าสิได้เตรียมตัวนะคะ ลงไปกรุงเทพฯเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือพลังงาน หน่วยพลังงานนั่นก็คือคอนวอย คอนวอยนั่นก็คือหน่วยพลังงานนั่นเอง กำลังสิม้างเวที ซึ่งแต่ละหน่วยแต่ละงานก็สำคัญเท่าๆกัน ถ้าหากว่าไม่มีคอนวอย ถ้าหากว่าไม่มีคอนวอยหรือหน่วยพลังงาน หมอลำกะ แดนเซอร์ หมอลำก็บ่มีสิทธิ์สิรำ อาจารย์นักดนตรีก็บ่มีสิทธิ์สิขึ้นเวที เพราะขาดหน่วยพลังงาน ฉะนั้นแล้ว แต่ละหน่วย แต่ละแผนกก็สำคัญเท่อๆ กันนะคะ มื้อเช้านี้ถ่ายได้คลิปหนึ่ง สวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดนะเนาะ
ครับ หากะตื่น
อ๋อ คือกัน
ครับ
หัวกะตื่นได้คลิปหนึ่งแล้วก็เลยหัวกะตื่น
บ่ไหว
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ที่ว่าจะเช้าผมเรียนมันดีแล้ว
มันก็เฮ็ดงานหมดคืน ลำหมดคืนเนาะพี่น้อง แม่ติ๋มก็เลยแบบว่า เอ้า ลองเอาจักคลิปล่ะ ค่อยสิไปนอนแล้วซั่น ก็ได้คลิปหนึ่งหั่นล่ะ ก็เลยลุกขึ้นมา ฮู้เมื่อขึ้นมา โอ๊ย ไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกกันนะ เพิ่นเก็บเวทีไปว่าซั่น แม่ติ๋มก็เลยย่างออกมา เนี่ย พี่น้อง เป็นจั่งใดแน่ มื้อคืนนี้ผู้ใดได้เข้าไปเบิ่งในไลฟ์สดแน่ ผิดพลาดหม่องใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ อาจจะถืกใจผู้หนึ่ง อาจจะผิดใจผู้หนึ่ง แต่ว่าถ้าสิเฮ็ดให้ถืกใจหลายๆ คนเท่อกัน คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะ นานาจิตตังเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดอันใดก็ โอ้ย แม่ติ๋มกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ เป็นตัวแทนของหมู่บ้านน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดตื่นกับผู้นั้นแหละเป็นตัวแทน ดีใจและภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะสิม้างเวทีเป็นบางส่วนก่อน เพราะว่าหน่วยพลังงานกะบ่ทันได้หลายพู้นล่ะ คือสิแม่นลงกรุงเทพฯ พู้นล่ะ คือสิแม่นลงกรุงเทพฯ พู้นล่ะพี่น้อง ดูกันไปเรื่อยๆ เลยนะคะ หันมาเบิ่งทางพี้บัดนี้พี่น้อง บ่อึดแต่หม่องเบิ่ง บ่อึดแต่หม่องเบิ่ง บ่ซ้ำเก่า เนี่ยเลยนะคะ กำลังขันแข็งพากันแบบ บ่ แล้วก็ถมที่ถมทางแหละเนาะพี่น้อง รู้สึกว่าถมได้ระดับเดียวกันขึ้นเรื่อยๆ แต่เก่ามันก็สิบ่แม่นระดับเดียวกัน นี่คือการถมที่เพื่อที่จะสร้างหอพักให้แดนเซอร์ หรือว่าอาจารย์นักดนตรี ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิสร้างหยังแหน่ ก็คอยถ้าเบิ่งกันแล้วกัน คอยถ้าลุ้นวันต่อวัน ทันเหตุการณ์ จากติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นะคะ อันคลิปใดบ่สบอารมณ์พ่อแม่พี่น้อง หรือว่าอยากให้แม่ติ๋มถ่ายคลิปแบบนั้นแบบนี้เด้อแม่ เอาผู้นี้มาถ่าย เอาผู้นั้นมาถ่าย แนะนำมา ถ้าหากว่าแม่ติ๋มเฮ็ดได้ หรือว่ามีโอกาส แม่ติ๋มก็สิเฮ็ดตามเจตนารมณ์ที่พ่อแม่พี่น้อง FC ขอมา เพื่อที่ว่าสิถูกใจผู้บริโภคเนาะ ผู้ลางคนมักส้ม คือจั่งกินก๋วยเตี๋ยวมื้อวานนี่แหล้ว ผู้ลางคนมักส้ม ผู้ลางคนก็มักหวาน ผู้ลางคนก็กินเผ็ดหลาย ผู้ลางคนก็บ่มักปรุงเลย กินเลยก็มี มันแซ่บแล้วซดเลยก็มี นั่นคือคนบ่คือกันพี่น้อง คนบ่คือกัน คือกันแต่ห่องหลัก ความคิดก็บ่คือกัน แต่ลูกพ่อแม่เดียวกันก็คิดตรงข้ามกันก็มีพี่น้อง อันนี้ก็คือนานาจิตตัง เว้าเรื่องคน คือการถมที่นะคะ ใกล้จะเป็นความจริงมาทุกทีแล้วนะคะ เบิ่งฟ้าพี่น้อง รู้สึกว่าฝนก็สิตกอยู่ดอก ซ่อมเบิ่ง แม่ติ๋มถ่ายคลิปนี้ย้านฝนรินลงมาอยู่ แต่ว่าก็สิ คันแม่นฝนตกนี่ก็สิเป็นการถมที่แบบว่า ก็สิลำบาก ลำบากหลายเติบ รถก็สิติดเนาะพี่น้อง โอ้ย กะสาธุเด้อเทวดาเอ้ย เบรกฟ้าไว้เด้อ อย่าให้ฝนตกเด้อ เพิ่นกำลังถมที่อยู่ เพิ่นกำลังถมที่ถมทาง หันมาทางพี้กะบ่อึดหม่องสิเบิ่งคือกัน อ่ะ แม่ติ๋มสิพาย่าง โอ้ มีแต่ขี้ตม ทางนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ รถบ่แม่นน้อยๆ คันเด้พี่น้อง ส่ำพอแม่นดินเต็มเร็วให้ นี่ก็คือแต่ละอาชีพเนาะ แต่ละอาชีพเหมือนหมอลำ อันนี้ก็เป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งรับถมที่ถมทางแหละเนาะพี่น้องเนาะ มีรถแมคโคร มีรถดัมป์ เนี่ย บริษัทอีกบริษัทหนึ่งพี่น้อง ย้านอย่าให้ฝนตกห้ามเพิ่นกันแล้วกัน โอ้ ถมไปได้หลายเติบแล้วพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิถมไปฮอดไกลปานใด บ่รู้ว่าที่บอสโจฮอดไส ก็ถ้าคอยลุ้นเอาว่าเพิ่นถมฮอดไส อิหยังจั่งใด พู้นล่ะ บัดห่าเพิ่นถมแล้วพู้นล่ะ ค่อยสิรู้จักว่าที่เพิ่นฮอดไส แม่ติ๋มก็มาอยู่ใหม่ก็บ่รู้ว่าที่เพิ่นฮอดไสพี่น้อง ดูค่ะ ดูเลยนะคะ อยู่ฝั่งนี้ก็เป็นการสร้างหอพักให้อาจารย์นักดนตรี มื้อวานแม่ติ๋มก็ถ่ายให้เบิ่ง มื้อนี้ก็สิถ่ายความเคลื่อนไหวให้เบิ่งคือเก่า ฮู้เมือทันพอดี พี่น้อง คันช้าแหน่จั่งใดแหน่ก็ โอ้ย ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ นอนนั่นบ่ทันได้ซื่น นอนบ่ทันได้ซื่นก็เลยฮู้เมือขึ้นมาก็เลยลุกขึ้นมานี่ล่ะ อันนี้ก็สิถมไปอีกเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าถมหม่องเดียวเด้ ทางนี้ก็สิถมคือกัน ทางนี้ก็สิถมคือกัน ในวันที่ 30 มีนาเพิ่นก็สิขนสิ่งขนของ บุคลากรสิเป็นเวที สิเป็นรถบอกรถบัส ก็สิลงไปหาอยู่หากินทางกรุงเทพฯเนาะพี่น้องเนาะ นั่นคือแต่ละอาชีพ สาธุเด้อ แม่นว่าไปลำกรุงเทพฯกรุงไทยก็อย่าได้มีอุปสรรคใดๆ พ่อแม่พี่น้องก็ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาแยงในช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official ให้สุขภาพแข็งแรง กินบ่บกจกบ่ลง ไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยก็แล้วกัน คลิปนี้ถ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วมีความสุขนะคะ คอมเมนต์ดีมีความสุข นั่นคือช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official สุดๆ สุดๆแล้วพี่น้อง ขอบคุณในทุกกำลังใจ ขอบคุณบัตรทุกใบ หัวใจทุกดวง ที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามาเบิ่งทุกๆรอบ ซื้อทุกรอบ ก็ให้ร่ำๆรวยๆ ถืกหวยรวยเบอร์ ซื้อตัวใดก็ให้ถืกคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกัน สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามในช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ